สวัสดีค่ะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ถามว่าคุณอยู่แถวไหน บ้านมึงอะอยู่แถวไหน
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ลากเย็ดควายเย็ดแม่ เยี่ยช้างเย็ดดอกทอง ไอ้หน้าจังเนี่ยล้างหีหีก็หอม หีหายเหม็น แต่เป็นสีชมพู อ่ะ อ่ะ อ่ะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เนี่ยแล้วมันเงี่ยน อยากเย คนได้กินที่เราฉีดเขาจะเงี่ยนเลยอยากเยเรา แล้วควยเหม็นเหม็นอย่างเงี้ยเยี่ยวทั้งวันเหม็นจะตายห่า ก็โดนผู้ชายเย็ดจนหีแหกไง แล้วกูต้องเดินแหกไงขาแหกแหกอย่างเงี้ยก็เรียกหีแหกกูถึงต้องไปทำรีแพร์ไง เยี่ยช้างเย็ดดอกทอง
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อ่ะ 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 ประยุทธ์ บ้านมึงอะอยู่แถวไหน
ก็เลยถือสปาร์ต้านี่ มึงแหกตาดูนี่สปาร์ต้า ไม่ใช่อีโต้ ฟันมึงก็ตายเหมือนกันนะอีห่า
บ้านมึงอะอยู่แถวไหน คุยคุยก็เรืองแสงทาแต่แต่ก็เป็นสีชมพู หาคนเขาคันแม่มึงแล้ว บ้านมึงอะอยู่แถวไหน ลากเย็ดควายเย็ดแม่บอกแล้วว่ากูไม่ใช่กะหรี่เหี้ยกูเป็นเน็ตไอดอล ควายเย็ดแม่ปากหมาสารเลว บ้านมึงอะอยู่แถวไหน ควายเย็ดแม่
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
บ้านมึงอะอยู่แถวไหน ไม่เคยขายหีค่ะ ปายุนเพื่อนรักของฉัน เธออย่าคิดอะไรมากเลยนะ
ควายเย็ดแม่แม่จังเนี่ยล้างหีหีก็หอมหีหายเหม็น แต่เป็นสีชมพู ล้างควยควยก็เรืองแสง ล้างตูตูก็หายเหม็นเด้งดีด้วยหัวเย็ดทางตูดเอามัน
ถ้าแต่แต่ก็เป็นสีชมพู
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ก็เลยถือสปาร์ต้านี่ แหกตาดูนี่สปาร์ต้า ไม่ใช่อีโต้ ฟันมึงก็ตายเหมือนกันนะอีห่า โง่ อีควาย มึงน่ะอีควาย
Must bear the weight of my past.